เวลา 12.57 น.วันนี้ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒน วรขัตติยราชนารี เสด็จออก ณ ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์โรคพิษสุนัขบ้า ชั้น 8 อาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา บรมราชินีนาถ โรงพยาบาลสัตว์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน ทรงบรรยายเรื่องการเกิดโรคมะเร็งหรือ Oncogenesis พระราชทานแก่นักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ 3 คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ประจำปีการศึกษา 2566 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ ซึ่งเป็นพื้นฐานความรู้เรื่องโรคมะเร็ง สาเหตุของการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของประเทศ และมีแนวโน้มการเกิดอุบัติการณ์เพิ่มขึ้น ซึ่งวงการวิทยาศาสตร์การแพทย์ให้ความสำคัญกับการศึกษา ค้นคว้าวิจัย พัฒนาด้านการตรวจวินิจฉัยและการรักษาโรค เพื่อลดอัตราการเสียชีวิตตั้งแต่ในระยะเริ่มต้น ไปจนถึงการพัฒนาตัวยาที่มีคุณสมบัติเฉพาะ รวมถึงการรักษาแบบมุ่งเป้า ที่ระงับการลุกลามของโรคได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยวันนี้ทรงบรรยายเรื่องกระบวนการและขั้นตอนของการเกิดมะเร็ง และชีววิทยาของเซลล์มะเร็ง ซึ่งมีหลายขั้นตอนมีความซับซ้อนในตัวเอง เช่น การเกิดมะเร็งจากสารเคมี โดยขั้นเริ่มต้นเชื่อว่าสามารถแยกเป็น 2 รูปแบบ คือกลไกที่ทำลายหรือเปลี่ยนแปลง DNA โดยตรง และทำให้เกิดการกลายพันธุ์จนกลายเป็นเซลล์มะเร็ง ซึ่งเกิดจากสารอะฟลาท็อกซินและสารไนโตรซามีน ส่วนกลไกที่ไม่ได้ทำลาย DNA โดยตรง จะทำปฏิกิริยาในระบบการควบคุมการแสดงออกของยีนนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงและเกิดเป็นเซลล์มะเร็ง เมื่อเข้าสู่ขั้นก่อตัวเซลล์จะถูกกระตุ้นให้เพิ่มจำนวนขึ้น เข้าสู่ขั้นกระจายตัว ทั้งนี้เซลล์มะเร็งมีลักษณะทางชีววิทยาที่สำคัญ คือการแบ่งตัวอย่างไม่หยุดยั้ง และการเปลี่ยนแปลงในโปรตีน ซึ่งระยะแรกจะอยู่รวมกัน หากตรวจพบในระยะนี้จะมีโอกาสยับยั้งและรักษาให้หายได้